ค่ะเด็กๆวิชาวันนี้คือวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เราไม่เจอกันนานเลยนะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ คุณครูให้ใบงานไปทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันนะคะ ว่าวิชาหน้าที่พลเมืองเราพูดถึงอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ เราพูดถึงโครงสร้างของครอบครัวในห้องเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะปิดนะคะ คุณครูได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าครอบครัวเราเนี่ยเป็นการที่สมาชิกแต่ละคนนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกันนะคะ อาจจะเป็นพี่น้องหรือว่าเป็น ญาตินะคะ เป็นลูกของน้าของลุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้สมาชิกในครอบครัวโครงสร้างของพวกเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ลักษณะนะคะ คือ 1 ครอบครัวที่มีโครงสร้างขนาดเล็กนะคะ โครงสร้างขนาดเล็กเป็นยังไงเด็กๆดูภาพตามนะคะ ครอบครัวขนาดเล็กส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ตัวเรานะคะ มี3คนนะคะ จะกลายเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือเราอาจจะมีพี่คนนึงนะคะ หรือมีน้องก็ได้เนี่ยนะคะ ก็คือองค์ประกอบก็จะมีพ่อกับแม่แล้วก็ตัวเรานะคะ แล้วครอบครัวขนาดใหญ่เป็นยังไง ครอบครัวขนาดใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย ครอบครัวที่มากกว่าพ่อแม่แล้วก็ตัวเรานะคะ อย่างเช่นมีปู่ย่าอยู่ด้วย มีคุณตาคุณยาย แล้วปู่กับย่าเป็นใครเด็กๆดูในภาพประกอบนะคะ คุณพ่อนะคะ เหนือคุณพ่อขึ้นไปก็จะเป็นพ่อของพ่อก็คือปู่นะคะ แม่ของพ่อก็คือคุณย่านะคะ เวลาเด็กๆเรียกนะคะ ลูกหลานเรียกนะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ ด้านบนของคุณแม่นะคะ พ่อของแม่เราจะเรียกว่าตานะคะ แม่ของแม่นะคะ เราจะเรียกว่ายายนะคะอย่างนี้เด็กๆเรียกได้โดยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเราอยู่อาศัยชีวิตอยู่จริงๆนะคะ คุณแม่ก็จะเป็นคนแนะนำอยู่แล้วนะคะ วันนี้แม่จะพาไปหาตากับยาย เด็กๆก็จะจำไว้ว่าถ้าเป็นคุณพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ของแม่เรานะคะ เราจะเรียกว่าตากับยายนะ แต่ถ้าคุณพ่อพาไปเยี่ยมคุณย่าอย่างเงี้ย กับคุณปู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของพ่อเรานะคะ แล้วครอบครัวนั้นก็จะมีทั้งพี่ทั้งตัวเราหรือน้องเราประกอบกันขึ้นมาจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่คนอีสานนะคะ จะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นแบบครอบครัวขนาดใหญ่ ส่วนคนที่อาศัยในเมืองใหญ่ๆนะคะ ในกรุงเทพในอะไรเงี้ย เขาจะเป็นครอบครัวขนาดเล็กซะมากกว่านะคะ เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นการไปทำงานในที่ไกลๆนะคะ นี่คือลักษณะของโครงสร้างของครอบครัวนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วครอบครัวนั้นมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างนะคะ คนในครอบครัวต่างมีความสัมพันธ์กัน อันนี้พูดไปแล้วเนาะ มี ทั้งความเกี่ยวข้องเป็นญาติกันหรือเป็นพี่น้องกันนะคะ เด็กๆที่ต้องรู้ก็คือ1พ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง การให้กำเนิดของลูกเกิดจากความรักของพ่อและแม่นะคะ พ่อกับแม่ถึงให้กำเนิดเราออกมา อยากที่จะมีเราเป็นลูกนะคะ เราจะต้องให้เกียรติผู้มีพระคุณนะคะ ถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุด ไม่มีใครเหนือกว่าพ่อแม่นะคะ แม้แต่เพื่อน เพิ่งเจอกัน เขาก็ไม่ได้ห่วงเราเท่าพ่อกับแม่ เพราะว่าเขาเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ ถึงจะมีดุด่าบ่นบ้างนะคะ แต่ก็ด้วยความหวังดีนะคะ อยากให้เราได้ดีนะคะ พี่กับน้องเป็นลูกของพ่อกับแม่เหมือนเรา ถ้าเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมานะคะ ก็จะเป็น พี่น้องของเราโดยตรง แต่ถ้าเป็นลูกของน้า อันนี้จะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ จะไม่ใช่พี่น้องที่คลานตามกันมา ญาติผู้ใหญ่ของเราจะมีใครบ้างเริ่มจากปู่ ปู่ก็คือเป็นพ่อของพ่อนะคะ คุณย่าเป็นแม่ของพ่อ ตาก็คือพ่อของแม่ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ ยายก็คือแม่ของแม่ ถ้าเป็นลุงนะคะ เป็นได้ทั้งพี่ชายของพ่อหรือของแม่ ถ้าเป็นเหมือนคุณครู คุณครูเนี่ยพ่อคุณครูเป็นพี่ชายคนโตนะคะ Kru Bumbam ก็จะไม่มีลุง นะ แม่ Kru Bumbam ก็เป็นลูกสาวคนโต ก็จะไม่มีลุงนะคะ ป้าเป็นพี่สาวของพ่อหรือแม่เนี่ย น้าที่ต่างก็คืออันเนี้ยลุงกับป้าเนี่ยหนูจะใช้แทนเรียกได้ทั้งฝั่งปู่ย่าหรือฝั่งตายายได้นะคะ ใช้เรียกทั้งฝั่งทั้งพ่อทั้งแม่ได้ แต่ที่ต่างกันจะเป็นคุณน้า น้าเนี่ยจะเรียกในฝั่งของแม่นะคะ จะเป็นน้องของแม่เราจะแทนว่าน้า ถ้าเป็นน้องของคุณพ่อเราจะเรียกว่าอานะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ นี้โครงสร้างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเมื่อกี้ที่เราดูภาพไป ปู่กับย่า ก็จะมีลูกคนโตนะคะ คนแรกก็จะเป็นลุงกับป้าของเรา มีพ่อของเราแล้วก็น้องของพ่อก็เป็นอา ทีนี้ตากับยายนะคะ ลูกคนโตเลยนะคะ เป็นพี่ของแม่เราเนี่ยจะเรียกว่าลุงหรือป้านะคะ แล้วก็ตามด้วยแม่ ส่วนข้างล่างจะเป็นน้องของแม่เราจะเรียกว่าน้านะคะ แล้วก็ถัดมาความสัมพันธ์ก็คือคนที่เกิดก่อนจะเป็นพี่ ถัดมาเป็นเรา แล้วก็เกิดหลังเราจะเป็นน้องนะคะ ตัวนี้จำให้ดี ทีนี้เราลองมาฝึกเขียนแผนผังครอบครัวไปพร้อมกันสิคะก่อนเราจะทำใบงานนะคะ แผนผังแสดงโครงสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัวคุณครูขอเขียนของตัวเองนะคะ ในครอบครัวตัวเองนะคะ ตอนนี้ครอบครัวของ Kru Bumbam นะคะ ก็จะ ประกอบไปด้วยนะคะ มีคุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ เด็กๆดูตามเลยนะคะ ของคุณครูก็จะมีพ่อกับแม่นะคะ ปู่กับย่าเสียแล้ว ตากับยายเสียหมดแล้วนะคะ จะเหลือแต่พ่อกับแม่ จะเป็นครอบครัวของครูจะถือว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะคะ พ่อกับแม่นะคะ ก็จะได้พี่สาวนะคะ พี่สาวคุณครูแต่งงานแล้วนะคะ ก็จะมีพี่เขย แล้วก็ถัดจากพี่สาวนะคะ ก็จะเป็น คุณครูนะคะ ในตำแหน่งของน้องสาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณครู หรือเด็กๆจะเขียนออกมาข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ด้วยว่ามีพี่เขยแล้ว คุณครูก็เลยอยากแสดงให้เห็นว่าคนที่เกิดก่อนนะคะ จะเป็นพี่สาวนะคะ แล้วก็เกิดสุดท้ายคุณครูเป็นลูกคนสุดท้องนะคะ ก็จะเป็นคุณครูเองนะคะ มีพ่อแม่มีพี่สาวแล้วก็คุณครูอันนี้ถือเป็นครอบครัวขนาดเล็ก พ่อมีหน้าที่ยังไง พ่อทำหน้าที่อะไรคะ พ่อทำหน้าที่ หาเลี้ยงครอบครัวนะคะ แต่ว่าของคุณครูนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่คุณครูจะเขียนลูกศรอย่างนี้ ทั้งสองท่านเป็นคุณครูนะคะ ก็คือ ถ้าพูดจริงๆอันนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ หัวหน้าครอบครัว แม่ Kru Bumbam จะเปรียบเหมือนเชฟในบ้านนะคะ เป็นคนทำอาหารนะคะ เป็นผู้ดูแลบ้านนะคะ ก็จะเป็นเหมือน ตอนนี้แม่ครูเกษียณแล้ว แม่ครูก็จะกลายเป็นแม่บ้านนะคะ ดูแลบ้านนะคะ ส่วนตัวคุณครูก็จะเป็นลูกที่ดีนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ก็หาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอเราโตขึ้นนะคะ เราก็จะทำหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัว แต่ว่าถ้าสำหรับเด็กๆนะคะ หน้าที่ของเด็กๆก็คือเรียนหนังสือนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้เรามาดูใบงานที่คุณครูให้ไปเลยดีกว่านะคะ ในรูปอาจจะไม่ชัดมากนะคะ ใบงานหน้าที่พลเมืองใบแรกนะคะ ให้เด็กๆเติมสมาชิกของครอบครัวลงในแผนภูมิให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เด็กๆว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ลูก ในภาพนะคะเป็นผังโครงสร้างครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะมีปู่ด้วย มีตาด้วย มีลุงด้วยใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้ ปู่ต้องคู่กับใครลูก คุณปู่ แม่ของพ่อก็คือ ปู่ต้องคู่กับย่านะคะ ตาก็ต้องคู่กับ ยายนะคะ เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ลุง คู่กับป้านะคะ อันนี้เป็นด้านนี้จะบอกถึงว่าเป็นพี่ชายของคุณพ่อนะคะ แล้วน้องชายของพ่อเราจะเรียกว่าอะไรลูก น้องชายของพ่อเราจะเรียกว่าอานะคะ คุณอานั่นเองนะคะ ห้ามเรียกผิดนะ คุณแม่อยู่ตรงกลาง ฝั่งขวาเป็นน้องของแม่เราเรียกว่าน้า ฝั่งนี้ก็คือ ลุง หรือ ป้านั่นเองนะคะ เหมือนกันเรียกเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างล่างล่ะ มีตัวฉัน มีตัวเราอยู่ตรงกลาง ด้านหน้าเรานะคะ เป็น พี่นะคะ เป็นพี่นะคะ ด้านหน้าเราเป็นพี่ ด้านขวาจะเป็นน้อง เห็นไหมคะ ง่ายไหม วิชาหน้าที่พลเมืองไม่ใช่วิชายากเลยนะคะ เป็นวิชาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ เด็กๆเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าแต่โครงสร้างของครอบครัวในภาพเป็นโครงสร้างของครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ตัวเราแค่นั้นเองนะคะ โอเค อาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้ จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ